สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ พระราชบัญญัตินะคะที่เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจอย่างแรกเราก็จะต้องหนีไม่พ้นเกี่ยวกับพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ศักราช 2537 มาตราที่ 4 ในพระราชบัญญัตินี้ก็ให้คำบัญญัติไว้ต่างๆ ก็ดังนี้นะคะ อย่างแรกก็คือลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์หมายความว่าสิทธิ์แต่ผู้เดียวที่จะทำการตามพระราชบัญญัตินะคะพระราชบัญญัตินี้ก็เกี่ยวกับผู้สร้างสรรค์ซึ่งได้ทำขึ้น ผู้สร้างสรรค์นะคะผู้สร้างสรรค์หมายความว่าผู้ทำหรือผู้ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์อย่างใดอย่างหนึ่งที่งานอันมีลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัตินี้ เรามาดูนะคะว่างานใดบ้างที่ได้รับการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะคะ งานแรกก็คืองานวรรณกรรม งานวรรณกรรมได้แก่งานที่พิมพ์ขึ้นทุกชนิด รวมทั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่นอะไร หนังสือพิมพ์ สิ่งพิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นการคุ้มครองตลอดชีพของผู้สร้างสรรค์ แล้วก็นับต่อจาก ที่ผู้สร้างสรรค์วายชนหรือว่าสิ้นชีวิตไปอีก 50 ปี งานนาฏกรรมนะคะก็ได้แก่งานในเรื่องของการรำการเต้นหรือการแสดง ในส่วนนี้ก็จะคุ้มครองตลอดชีวิตของผู้สร้างสรรค์และอีก 50 ปี นับแต่ที่ผู้สร้างสรรค์ได้เสียชีวิตไปค่ะ งานศิลปกรรม งานศิลปกรรมก็ได้แก่งานจิตรกรรม ประติมากรรม กะภาพพิมพ์ สถาปัตยกรรม ภาพถ่าย ภาพประกอบศิลปยุค คุ้มครองนะคะ ในเรื่องของการคุ้มครองก็คุ้มครองตลอดชีวิตของผู้สร้างสรรค์ และนับต่อไปอีก 50 ปีนับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์ได้เสียชีวิตไป ยกเว้นงานศิลปยุคนะคะ คุ้มครอง 25 ปี งานดนตรีกรรมนะคะ ก็ได้แก่เพลง หนังสือเพลง โน้ตเพลง อันนี้ก็จะคุ้มครองค่ะ แล้วก็นับต่ออีก 50 ปี จากที่ผู้สร้างสรรค์ได้เสียชีวิตค่ะ งานโสตทัศนวัสดุนะคะ ก็ได้แก่งานบันทึกภาพในวัสดุนำมาเล่นซ้ำได้อีก เช่น วิดีโอ DVD และเส้นไดคุ้มครอง 50 ปีนับตั้งแต่สร้างสรรค์งานขึ้น งานภาพยนตร์ ก็ได้แก่งานภาพยนตร์ทุกชนิด คุ้มครอง 50 ปีนับตั้งแต่ได้สร้างสรรค์งานขึ้น สิ่งบันทึกเสียงก็ได้แก่เทปบันทึกเสียง CD บันทึกเพลงคุ้มครอง 50 ปีนับตั้งแต่สร้างสรรค์งานขึ้น งานแพร่เสียงแพร่ภาพได้แก่วิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์เคเบิลทีวีคุ้มครอง 50 ปีนับตั้งแต่สร้างสรรค์งานขึ้น นอกจากงานลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของพระราชบัญญัติสิทธิบัตรนะคะ พุทธศักราช 2542 ก็ได้แก่งานที่ได้รับการคุ้มครองสิทธิบัตรหนังสือสำคัญที่ออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่มีอายุ 20 ปี พระราชบัญญัติสิทธิบัตรนะคะ ในเรื่องของการประดิษฐ์ที่ได้รับการคุ้มครองก็จะได้แก่หนึ่งนะคะ เป็นงานประดิษฐ์ขึ้นใหม่ก็ได้แก่การประดิษฐ์ที่ไม่เป็นงานประดิษฐ์ที่มีอยู่แล้ว 2 เป็นงานประดิษฐ์ที่มีขั้นตอนการประดิษฐ์สูงขึ้น 3 นะคะ เป็นงานประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ในทางด้านอุตสาหกรรมได้ พระราชบัญญัติสิทธิบัตรนะคะพุทธศักราช 2542 นะคะ สิทธิที่ได้รับการคุ้มครอง ต้องยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิบัตรต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา ผู้ที่ได้รับสิทธิบัตรนะคะก็มีดังนี้หนึ่ง มีสิทธิ์ในการผลิตใช้ขายมีไว้เพื่อขาย หรือนำมาในราชอาณาจักร 2 นะคะมีสิทธิ์ใช้คำว่าสิทธิบัตรไทยให้ปรากฏที่ผลิตภัณฑ์ 3 นะคะอนุญาตให้ผู้อื่นใช้สิทธิบัตรของตนเอง ในส่วนของบทลงโทษนะคะในผู้ที่ละเมิดสิทธิบัตรก็ต้องโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับสูงสุดไม่เกิน 400,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าเกิดเป็นโทษทางแพ่งจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าพุทธศักราช 2534 นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานที่ได้รับการคุ้มครองเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าซึ่งทำให้ผู้ซึ่งรู้ว่าสินค้านั้นแตกต่างจากสินค้าที่ใช้หรือเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นในส่วนของเครื่องหมายการค้านี้ก็จะมีอายุ 10 ปี ลักษณะของเครื่องหมายการค้าที่จะขอจดทะเบียนได้ก็จะต้องมีลักษณะดังนี้นะคะ 1นะคะมีลักษณะบ่งเฉพาะอาจจะเป็นชื่อ คำข้อความภาพลายมือสี 2นะคะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามเช่นคล้ายตาแผ่นดินพระปรมาภิไธยหรือภาพลามกอนาจารค่ะ 3ไม่คล้ายกับเครื่องหมายการค้าผู้อื่นที่จดทะเบียนไว้แล้วผู้ขอเครื่องหมายการค้าต้องยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาและขอต่ออายุทุก10 ปี ในพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าก็กล่าวถึงบทลงโทษในส่วนของผู้ที่ละเมิดลอกเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของผู้อื่นนะคะ ก็มีความผิดทางอาญาโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 4 ปี หรือปรับไม่เกิน 400,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ถ้าเกิดมีโทษทางแพ่งก็จะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย ก็จบกันลงไปแล้วนะคะพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 พระราชบัญญัติด้วยกันนะคะ ก็คือพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พระราชบัญญัติสิทธิบัตรและพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า เป็นไงคะ ฟังทันไหมถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังซ้ำใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบและใบงานกันค่ะ
ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปค่ะ